หนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อย
อุ้ย
โอ้ยโอเค
เฮ้ยอุ้ย เกือบแล้ว
ตรงเลยเหรอ
ครับตรงเลย
FarisFun Channel ชื่อดา
วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
มาเล่นยิงนาทูนะคะ ธนู ธนู เล่นยิงธนูใช่ไหม
ใช่
วันนี้น้องฟาริสมาทำอะไรครับ
เล่นยิงธนูนะคะ
โหเล่นยิงธนูใช่ไหมโอ้สวยจังเลยไหนให้แม่ดูหน่อยสิครับผม ว้าวพ่อนี่สวยนี่เดี๋ยวให้พ่อช่วยแกะนะ
วิธีการเล่นนะครับ นี่ธนูนะแล้วก็ที่ลูกธนูใส่เข้าไปในรูนี่นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จะมีนี่ลูกล้อลูก roller นะครับ ลากมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ใน ไอตัว
เส้น
เส้นมันนะ แล้วมือขวาจับที่นี่ฟาริส นี่มือขวานี่มือซ้ายนี่ตึงใช่ไหม ตึงมือขวาดึงมาอย่างนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อย
อุ้ย
แม่เดี๋ยวสอนแล้วว่า
เห็นไหม
ได้เท่าไหร่อะพ่อ
มาไป
อ้าวน้องฟาริสลองดูสิ
โอ้ได้ 50 30มาเดี๋ยวสอนเรียกนะ
อ้าว แขนตึงแขนข้างตึงอ้าว
ปาลีส
นั่นแหละ เออ
โอ้เกือบเลย
อุ้ย
เห็นไหมเขาเล่นอย่างนี้ฟาริส
อุ้ยได้ไหม ว้าวอุ้ยน้องฟาริสลองดูสิ
ลองดูฟาริสเร็ว
ดูสิน้องฟาริสจะแม่นแค่ไหน เฮ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
โอ้ย
ตรงเลยเหรอ
ครับตรงเลย
เอ้ยเกือบไปเกือบ
อุ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะ พ่อเกือบเข้าเป้าแล้วพ่อเอาอีกสิเอาอีกสิครับ ตอนนี้นะคะน้องฟาริสกับพ่อจะท้าประลองกันใช่ไหมครับ สู้ไหม
สู้ครับ
สู้
สู้นะคนละ3 ดอกใครเข้าเป้าก่อนคนนั้นชนะไปเลย
ครับ เริ่มแรกจาก อุ้ย
อุ้ย พลาดแล้วนะครับ
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ดอกที่1อุ้ย
อุ้ย อุ้ยไม่เข้าเลย
อุ้ย ไม่เข้าเลย
ตาฟาริส
เอาเลย
หนึ่ง
<laughs> เอาอันที่2ครับ เข้าหรือไม่ ตึงๆเลยครับ ดึงตึงๆแรงๆ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มาอีกอันเหลือสุดท้าย
อันสุดท้าย
นี่สุดท้ายอยู่ที่พ่อนี่
อันสุดท้ายนะครับผม ดูสิว่าน้องฟาริสจะชนะพ่อหรือเปล่า
ดูที่จะ อุ้ย
อุ้ย
ไม่ติดเลย เราจะยิงดันปล่อยไม่ตึง
สรุปผลเป็นไงครับ
เสมอกันครับ สรุปผลเป็นไงครับ
แพ้ทั้งหมด
เสมอกันนะคะกับพ่อ
วันนี้นะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนะครับ สวัสดีครับ
เย
บ๊ายบาย
้ อุ้ยของธนูไปเลยเหรอครับ ฮะ ไม่เอาลูกธนูเหรอ?